สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชินาทิพย์รับสมบัติ อายุ 6 ขวบ ชั้นอนุบาล 3/1 อยู่โรงเรียนช่างอากาศ วันนี้หนูก็จะมาร้องเพลงชุดโกโกวา คุณพ่อซื้อชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหมคะ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ดา ลูกสาวร้องว่าวลูกสาวร้องเย่ ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่ คุณพ่อเอามาจากที่ไหน คือพอความสงสัย คือพ่อไม่ได้มาเอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกล คือพอไปซื้อจากโลตัสหรือไง ใส่เลยกำลังคิดรับรองไม่เชยคุณพ่อต้องเอามาจากวัดแน่เลย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ดา ขอบคุณค่ะ